นะฮะ ส่วนท่านชลิตก็หมดเวลาแล้วนะครับท่านได้แถลงเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับครับท่านท่านประธานครับผมขอขออนุญาตนิดเดียวครับ
ผมอนุญาตให้ท่านนิดเดียวนะฮะท่านอาจจะอาจจะพูดในประเด็นไหนก็แล้วแต่ที่
ครับ
ที่มันต้องเกี่ยวกับไอ้มาตราสามที่ท่านขอแก้ไขเนี่ย
ครับ ก็ก็มาตรานี้ฮะที่ผมสงวนคำ สงวนไว้นะครับ ว่า เอ่อเมื่อมันไม่มีเรื่องอะไรแล้วนะครับ ก็ ตัดคำว่ากากอ้อยออกเสียเพราะว่าคำว่าผลพลอยได้เนี่ยมันรวมหมดทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นเอามาใส่ไว้ทำไม ในเรื่องนี้ให้มันเป็นปัญหาและประเด็น
จบแล้วครับ
ทีนี้ว่าก็ขออนุญาตท่านประธานกรรมาธิการนะครับผมก็
ผม
รักและนับถือเคารพท่านนะครับ
เดี๋ยวผมถามให้ครับ เดี๋ยวผมถามให้
ขออนุญาตท่านประธานนะครับว่าพักการประชุมซะหน่อยให้เขาไป ให้สมาชิกเนี่ย ได้ไปคุยคุยกันบ้างว่าเอายังไงกันดีหรือว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับดีไหมครับ
ไม่
ผมว่าผมว่าก็ดีเหมือนกันครับอย่าไป
ไม่ดีครับ นะครับ ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
นะครับ ผมถามแทนท่านชลิตว่า ท่านชลิตต้องการ คำนิยามอย่างนี้ที่ท่านเสนอมาเนี่ย ท่านมีความเห็นอย่างไร พูดอีกครั้งครับ
ผมขออนุญาตยืนยันในคำเดิมนะครับผมขออนุญาต เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับ ประเด็นเหล่านี้ได้หารือกับสำนักงานอ้อยน้ำตาลทรายแล้ว หารือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วสามารถดำเนินการตอบได้ความขัดแย้งนั้นผมเชื่อนะครับว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่านั้นจนถึงปัจจุบัน มีความขัดแย้งมาอย่างต่อเนื่องแต่ทุกคนและ ก็ช่วยกันทำให้อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายของไทยเจริญถึงทุกวันนี้จากอ้อยยี่สิบกว่าล้านเป็น ร้อยกว่าล้านสูงสุดในวันนี้ได้ครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะและผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้สามารถดำเนินการได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมต้องขอถามมตินะฮะยังมีอีกหลายมาตรานะครับผมขออนุญาตครับ
ครับ ครับครับท่านท่านประธานครับ มีอีกนิดเดียวนะครับด้วยความ
ครับขออนุญาตผมจะขอมติแล้วนะครับ
เอ่อ คือ
ขอเชิญท่าน ผม ไม่อนุญาตแล้วนะครับจะลงมติแล้วครับ
ครับครับก็ ไม่อนุญาตก็ต้องเชื่อ ประธานนะครับ ว่าเชื่อคำรับรองว่า จะไม่มีเรื่องอะไร เพราะว่าเอามาใส่ไว้ในกฎหมายกับไม่ใส่ก็เหมือนกัน นะครับ
อันนี้ท่านพูดเองนะครับ
ครับก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วแล้วใส่ใส่มาทำอะไร ถ้ามันเหมือนกันแล้วแล้วทำไมต้องมาใส่แล้วร่างของรัฐบาลเนี่ยมีความผิดอะไร นะครับที่ไม่ใส่อันนี้มาแล้วก็เหมือนกัน สามารถจะเคลียร์ได้สำนักงานอ้อยน้ำตาลทรายผมเข้า
ผมให้ท่านประธานกรรมาธิการชี้แจงแล้วนะครับและผมไม่ได้พูดอะไรเลยที่จะเป็นการลำเอียงหรืออะไรทั้งสิ้นไม่มี นะครับ